30 30 40 40 50 50 60 60 70 70 80 80 90 90. 100 100 200 200 300 300 600 600 900 900 1000 1000 2000 2000 3000 3000 10,000 10,000 100,000 100,000 1,000,000 1,000,000 ครึ่ง ครึ่ง 1ใน 4 1ใน 4เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ หมายเลข หมายเลข